สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนาะอากาศดี เดี๋ยวจะพาไปเก็บ แบล็คเบอร์รี่เนาะ ไปเดินหาแบล็คเบอร์รี่กันจ้ะ ไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนเจอแล้วจ้ะ เจอต้น แบล็คเบอร์รี่แล้ว นี่ดูเด้อดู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 ลูกมันนี่ เห็นไหมเห็นลูกมันไหม ลูกแบล็คเบอร์รี่จ้ะไม่ใช่ลูกมัน นี่ ดูนี่นี่ใหญ่เจิน นะ เออสงสัยยังไม่มีใครมาเก็บดอกวะนี่ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เก็บก่อนเด้อ มีกระปุกมาใส่ด้วย เตรียมกระปุกมาใส่ นี่กระปุกใส่แบล็คเบอร์รี่ ใส่ กระดาษทิชชู่มัน รองก้นนิดหน่อย เตรียมมาสองกระปุกไม่รู้ว่า จะได้เต็มสองกระปุกไหมจ๊ะมาเก็บกัน ขั้นแรก เด็ด ดู อุ้ยมีหนอนด้วย มีหนอนด้วย กะว่าจะใส่ปากจักหน่อย เนี่ยโอเค ชิมให้ดู อืม <coughs> อันนี้เปรี้ยว อ่า เปรี้ยวมาก เออ อันนี้เด้อทุกคน อย่า อย่าไปจับโดนมันทีเดียว คัน เป็นเหมือนตำแยเนาะ คันนักแหละ ฮะจะเก็บแล้ว ฮะ อู้ดี ปีนี้ตรงนี้หลายคันเด้อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเลย เขามาเก็บกันก่อน อู้นี่ นี่นี่นี่ลูกนี่ช้ำๆ อืม อันนี้อร่อย อันนี้หวาน อืม อ้าว อ้าว คลิก เออเด้อ เนี่ย เก็บเอา แต่อ้าว หนามมันเกาะ ขาก็ไม่ดีเอาล่มมาซะเนาะ อืมเหยียบมันซะเลย เนาะ ไม่ได้ทำลายธรรมชาติเลยจ้า แต่ขอเหยียบไปแล้วก็ จีเก็บ มีหนามก็เจ็บแทะ เดี๋ยวก็ขูด ไอ เองเป็นแผลอีก เลือกหาลูกใหญ่ๆเนาะ นี่ นี่เก็บไปแล้วก็ไปล้างเกลือแล้วก็ เอาของแข็ง ล้างงี้ เองก็เอามาปั่น อุ้ยอันนี้เด้อ อันนี้เด้อหวานแท้อันนี้ นี่ หวานแท้ๆอืม หวานมากเลย นะ เก็บถึง ดูว่า ลูกยางใหญ่เลยนะ Big one. I can't get that big one. <laughs> อ้าวอ้าว อ้าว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  ไม่ เฮิร์ตเจ็บ น้ำเกาะ จะเอาลูกใหญ่เลยเอาไม่ได้จ้อย อี เฮ้ย เอาไม่ได้จ้อยลูกใหญ่ เดี๋ยวให้คุณสามีเก็บให้ดีกว่าไอเนี่ยไอไอลูกใหญ่ๆเนี่ย เนาะให้คุณสามีเก็บให้ดีกว่าเนี่ย คุณสาขา I hope I'm not fall down on here. Yeah, go. Right. Are you can?
I think so.
Please? Yeah. At the top, correct?
There.
Yeah. Yes, that's it.
Two and a half, yeah.
Huh? Can't see your hand.
Yes, that one big one, yeah. อันนี้ลูกใหญ่ นี่ อันนี้ sweet นี่ ขอบคุณค่ะ นี่ and over there uh, please, thank you. Up up. สามีเก็บให้ คุณสามีเก็บให้เนี่ย เก็บลูกใหญ่ๆ เองเนาะตัวเตี้ยแขนสั่นขาสั่นนะ เก็บไม่ถึง แถมหนามก็หลาย น้ำด้วยแล้วก็ไอ้ต้น
Yep. Huh?
เจ็บ แล้วก็ต้นไอ้อะไรนะ ตำแย เนี่ยดู แป๊บเดียว อุ๊บ อ้าว โอ้ ไปดูตรง ดูดูมีอีกไหม ไหน โอ้นี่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 หลายอยู่นี่ตรงนี้ อู้ อ้าว น่า ดูเด้อทุกคนดูอะดูอะอู้อันนั้นอยู่อย่างสูงเลย นู่น สูงสูง อู้ over there I'm to go over there ไปตรงนู้นไปตรงนู้นนู่นนู่นนู่น นู่น ใหญ่ ใหญ่ นะฮะ อาโกเดะเลย ใหญ่มากเลยตรงนั้นน่ะทุกคนอยากให้เห็น เหยียบ เจ็บ อ้าว
Careful.
อ้าว Do I can go or not?
Oh, you got your big shirt on.
This big shirt. โอ้ผัวบอกว่าใส่เสื้อใหญ่เออใส่เสื้อโค้ทอ้าว If I'm fall down on here I'm hurt มากๆนะ นี่
Want to pick blackberries?
เหรอ โอ้ I try to pick my โอ้ยเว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 ้ยไหนจีตำแยไหนจีหนามอ้าว ไปหาก่อนเจ็บตรงไหนดอกเดินนี่เด้อ โอ้ย เฮ้ย สื่อกระดานค่ะ โอ้ เย่ถึงแล้ว นี่อู้ หวานหวาน อืม อร่อยอร่อยอร่อย โอ้เด้อนี่ ลูกใหญ่จังเลย นี่ รู้ว่ารู้ว่าทุกคนดูนี่ ลูกใหญ่ใหญ่ หลายหลายดู ลูกก็ได้ ใหญ่มากเลย ดูนะโอ้เด้อ ว้าว ว้าวว้าว อืมอันนี้ก็หวานอีกแล้ว อืม มีความสุข ได้กินของอร่อย อืมมาเก็บใส่ บรรจง เก็บใส่ กับปุกว้าว สะวัน อืมอันนี้ใหญ่เท่าก็ซื้อกระรานค่าเลยเด้อนี่เด้อ อืม โอ้ โอ้ปีที่แล้วไม่ใหญ่ขนาดนี้ Last year not big like this นะ โอ้ นี่เด้อ อุ้ย ยังดีนะที่ คุณสามีเขาพามาวันนี้เขาหยุดงานเนาะ แล้วก็ลูกก็ปิดโรงเรียนด้วย ไม่ต้อง ผวาพะวง หาอาหารกลางวันให้คนกินแล้ว ก็เลยมา เด้อมา ใครอยู่ไกล <laughs> สองกระปุกก็คือจิติ๋มอยู่ดอกว่ะ ไม่ต้องไปไกลเลย มาได้แค่นี้ก็พอแล้ว เก็บ ไปแช่น้ำเกลือล้างน้ำเกลือดีๆเราคอยทำแห้ง แล้วก็ใส่ นี่ดูว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลูกใหญ่ แล้วก็ดูข้างบนนู่นเด้อลูกยังใหญ่เลยน่ะแต่ทำยังไงจะเก็บได้ หรือจะเก็บไม่ถึงอ้าวอ้าว ไอ้นี่ นี่ มันเกาะขา หนามนี่นี่นี่ดูหนามเด้อนี่ดูหนาม ดูหนาม คมเถอะเด้อ เหมือนกับแอเขาเรียกอะไรนะหนามยับเยี่ยวบ้านเองน่ะเนี่ย เนี่ยเอา เจ็บเวลามันปักน่ะ เจ็บ เจ็บมาก อันใหญ่ อืม หวาน ได้ของหวานกิน อืมอ่ะ อ้าว เก็บต่อ เนี่ย เก็บอีกจักหน่อยก่อนเนาะ แล้วก็จิไปแล้ว เอ้าน้ำก็เกาะที่นี่ ที่นี่เก็บอีกจักหน่อยแล้วไป เดี๋ยวค่อยเก็บอีกที เนาะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวเดี๋ยว ทุกคนจะเบื่อเนาะ จิไปแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยเก็บต่ออีกเนาะ นี่ก็ ทางทางนี้ เอาไว้เจอกันใหม่เด้อทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ บายฝากกดไลค์กดแชร์